สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงมัตญุตาจุลวงศ์
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงธันวรสจันชนะ
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงธารารัตน์ มิ่งโมลี
พวกเรานักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนสามเดิมวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
พวกเรานักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนสอาดเดิมวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เนื่องจากผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 ได้จัดตั้งชุด Army Delivery เพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนเนื่องจากสถานการณ์โควิด
พวกเรานักศึกษาวิชาทหารสังกัดหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 44 ซึ่งได้อาสาเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ร่วมกับครูฝึกหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 44
และในวันนี้ชุด Army Delivery ได้เดินทางไปแจกชุดอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด และพวกเราได้อาสาติดตามคณะครูฝึกไปปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
รู้วันนี้เธออาจเหนื่อยอาจจะท้อใจ กับเรื่องราวที่ไม่มีใคร อยากให้เกิด แต่ให้รู้ว่ามีคุณค่า สุขจะมากมายกับหน้าที่ของเธอ กับความทุกข์ที่ไม่มีใครอยากพบเจอ กลับมีเธอมาช่วยทำให้มีหวัง อยากจะขอให้เพลงนี้เป็นพลังใจ อาจเหนื่อยนักแต่อย่าท้อสู้ให้ไหว สู้ด้วยใจและศรัทธายังมั่นคงพวกเราขอ ส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจ ให้สักวันเรื่องร้ายมันจะผ่านไปจับมือไว้ เรารวมใจให้เป็นพลัง อยากจะขอให้เพลงนี้เป็นพลังใจ อาจเหนื่อยนักแต่อย่าท้อสู้ให้ไหว สู้ด้วยใจและศรัทธายังมั่นคงพวกเราขอ ส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจ ให้สัก วันเรื่องร้ายมันจะผ่านไปไม่เป็นไร รู้ยังมีฉัน
ด้วยความห่วงใยจากผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 นะคะ พวกเราก็ได้นำ อุปกรณ์ยังชีพนะคะ มาให้คุณยายค่ะ อยากทราบว่าในช่วงนี้ที่สถานการณ์โควิดแพร่ระบาดนี่คุณยายได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
โอ้ยเดือดร้อนทุกอย่างนั่นแหละ ทำมาหากินลำบากออกไปไหนก็ไม่ได้กลัว <laughs> ไม่ไปไหนเลยอยู่แต่บ้าน
แล้วก็อยากจะให้คุณยายนะคะ ช่วยอวยพรพี่น้องประชาชนทุกท่านที่กำลังพบเจอปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิดหน่อยค่ะ
ก็ขอให้ ทุกคน คนไทยทุกคนนะ ทั้งชาวต่างชาติด้วย ให้พ้นจากโรคระบาดร้ายแรงนี้ไปสักที โอ้ยสวดมนต์ทุกคืนยายสวดมนต์อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคืนขอให้โรคนี้มันหายไปจากโลก ของเราเนี่ย
อยากจะขอ ให้เพลงนี้เป็นพลังใจ อาจเหนื่อยนักแต่อย่าท้อสู้ให้ไหว สู้ด้วยใจและศรัทธายังมั่นคงพวกเราขอ ส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจ ในสักวันเรื่องร้ายมันจะผ่านไปจับมือไว้ เราร่วมใจ ให้เป็นพลัง
พวกเราขออวยพรให้พี่น้องคนไทยผ่านพ้นวิกฤตนี้ พวกเราในฐานะตัวแทนนักศึกษาวิชาทหารทั่วประเทศ ขอมอบกำลังใจเล็กๆ น้อยๆนี้ ให้บุคลากรทางการแพทย์ และพี่น้องชาวไทยทุกคน ขอบคุณค่ะ
ขอ ให้เพลงนี้เป็นพลังใจ อาจเหนื่อยนักแต่อย่าท้อสู้ให้ไหว